สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็พบกับช่องมะเดี่ยวมะใจ ชาแนล นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็เลิกงานแล้วนะครับ เดี๋ยวก็อยู่ที่ร้านนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำเมนู basic basic ที่ทำแล้วอร่อยแน่นอนนะครับ เพราะว่าสูตรเดี่ยวนั้นอร่อย อร่อยก็คืออร่อยทุกคน ก็คือผัดกะเพรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมเมนูกันครับ เดี๋ยว ก่อนแรก กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเราเตรียมวัตถุดิบกันนะครับทุกคน สิ่งแรกที่ต้องเตรียมนะครับก็คือหมูสับแล้วก็ถั่วแล้วก็ใบกะเพรานะครับ ต่อไปก็จะเป็น น้ำปลาตาทิพรสนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ผงชูรส แล้วก็รสดี แล้วก็ น้ำตาล แล้วก็ พริกกับกระเทียมที่ตำรวมกันนะครับ ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า อย่างแรกก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่นิดหน่อยนะครับ ไปก็ใส่พริกลงไปในกระทะเลยนะครับ แล้วก็โคั่วๆให้มันหอม แล้วแต่เลยครับว่าคนจะชอบ เออแบบเผ็ดหรือว่าแบบไม่เผ็ดนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ แบบแอบเผ็ดนิดนึงนะครับ โอเค นั้นเราก็ใส่หมูสับลงไปเลยครับทุกคน แล้วก็ขยี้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 ว่าสั้น เออเนี่ย เนี่ย ผัดให้มันเข้ากับพริกนะครับ จากนั้นก็ใส่ถั่วลงไป อันนี้เราแอบเปิดไฟแรงนิดนึง เราขอผ่อนก่อน เพราะว่าทำอาหารมือเดียวเนาะ ต่อด้วยใส่น้ำตาล ประมาณนี้ครับ ประมาณนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ผงชูรสนิดนึงครับ แล้วก็ รสดีครับ นิดนึงครับ แล้วก็ผัด จากนั้นก็ใส่น้ำปลานะครับ นี่ ประมาณ เกือบหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผัด ตอนนี้ก็คืออาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีมือเดียวเนาะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะครับ ประมาณ สอง สองช้อน สองถึงสามช้อนโต๊ะนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเร่งไฟนิดนึง เมื่อกี้นี้ก็คือแบบเปิดไฟอ่อน จากนั้นเราก็ใส่กะเพราได้เลยนะครับ กลิ่นหอมมาก อยากให้กล้องได้กลิ่นว่าสั่น แล้วเราก็มาชิมรสชาติกันครับทุกคน อร่อยแล้ว อร่อยเลย บอกเลยสูตรนี้ อร่อย อร่อย เสร็จแล้วนะครับกับเมนูวันนี้ก็คือผัดกะเพราหมูนะครับ อันนี้ก็คือผัดให้แม่กินนะครับทุกคน <laughs> ก็เลยแบบว่าไม่ได้จัดแต่งเพราะว่าแม่ไปเก็บผักอยู่นะครับ เดี๋ยวๆก็จะตักใส่จานไว้ให้แม่ในตู้กับข้าวนะครับ ทุกคนเนาะ หวังว่าทุกคนจะเอาไปฝึกฝนทำนะครับ เพราะว่ามันง่ายมากนะครับ เพราะว่าส่วนผสม นิดเดียวเองก็คือมีอะไร มีหมู มีใบกะเพรา มี รสดี ผงชูรส น้ำปลา น้ำตาล แค่นี้เองครับทุกคน ง่ายมาก ง่ายจริงๆ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามเดี๋ยวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เดี่ยวในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะสอนทำยำไก่แซ่บ รอติดตามเลยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย